ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดวันสิ้นเดือนวันพฤหัสแล้วนะครับสามสิบเอ็ดสิงหาสองห้าหกหกแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็หวยออกแล้วนะครับ เตรียมตัวรวยกันทั่วหน้าเลยนะครับ ขอให้ถูกหวยกันทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเข้างานเราดีกว่าครับ ลูกค้าทักมาอีกแล้วเนี่ยเพิ่งจะรีวิว ไปไวๆเนี่ยเราบอกขอรีวิวดูเต๋าแก่คู่สิบเอ็ดให้ดูให้ดูหน่อยอ่ะก็จะมารีวิวให้ดูเลยนะครับนี่ราคาตามป้ายกับเบอร์โทรตามนี้นะครับ เป็นงาน สายเจ้ามือนะครับลูกขาวเบา ห้าหุนนะครับขาวเบาพิเศษห้าหุนขัดมันนะครับ เขาบอกเขาจะไปเขย่าเขาเขย่าแล้วสู้ไม่ได้มีแต่ตำเราเดี๋ยว มีแต่ตำผ่าปากก็เลยบอกลูกค้าเขาโต๊ดดีแต่เจ้ามือสู้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราลองเต่าของช่างเป๊กดูนะครับ เขย่ายังไงก็ได้นะครับแต่อย่าใส่แป้งนะครับเขย่าให้เต่าลอยๆนะครับหมั่นเช็ดจานเช็ดลูกบ่อยๆนะครับเอาไปเลยนะครับสักสิบเปิดนะครับเปิดที่หนึ่งครับ ว่าคู่ดีหรือเปล่าครับสามสี่ห้านะครับเปิดที่หนึ่ง เปิดที่สอง หกห้าเอียวนะครับ เปิดที่สาม หกสามสองสิบเอ็ดไฮโลนะครับ เปิดที่สี่ สี่ห้าหกนะครับ เปิดที่ห้า หกสามเอียวนะครับ เปิดที่หก ห้าห้าห้าสามสามนะครับคู่สามนะครับสิบเอ็ดไฮโลนะครับเปิดที่เจ็ด หกสี่สองนะครับ เปิดที่แปด ห้าห้าสามนะครับคู่ห้านะครับ เปิดที่เก้า ห้าสองเอี่ยวนะครับ เปิดที่สิบ สี่สี่ห้านะครับสิบเปิดมีตำเอี่ยวอยู่สองเปิดนะครับ น่าจะพอได้อยู่มั้งครับสายเจ้ามือนะครับ สนใจก็ลองโทรมานะครับคู่ก็ดีสิบเอ็ดก็มานะครับ สายเจ้ามือนะครับขอบคุณมากครับ